สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่ <coughs> ทีมงานหมอลำเฮาเลิกตี 4 ครับ เป๊ะเลยครับ ตี 4 กว่าๆ ครับ เด็กก็พากันเก็บข้าวเก็บของแล้วครับ นี่ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวจักหน่อยสิถ่ายรถขึ้นเครื่องบินครับบัดนี้ <laughs> นี่เบิ่งเอาครับพี่น้อง คนหลายบ่หลายเมื่อคืนนี้ครับ อันเนี้ย คนหน่อยคนหลาย เดี๋ยวเบิ่งขยะเอาครับ ฮู้ครับนี่ โอ้ คนเมื่อคืนนี้ 180,000 เลยพี่น้อง บัตรราคา 150 บาท ทีมงานเฮาก็เก็บของกันแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ฟอนงฟอหน้าแล้ว จอเจอบ่าวตุ้ยเก็บเสร็จเรียบร้อยครับ เหลือแต่เวทีกลางครับอันนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วครับนี่ โอ้ ใกล้จะเสร็จแล้ว เอา เก็บเร็วแท้จานละ มื้อนี้ โอ้ เร็วอยู่เด้ นี่ครับ ถือว่ารวดเร็วครับ มื้อนี้พากันได้พักผ่อนมื้อหนึ่งครับ โอ้ย ได้หยุดแล้วมื้อหนึ่ง <laughs> นี่ครับ วันนี้วันหยุดพักผ่อนครับ เฮาสิไปเล่นอยู่ ตัว วันนี้ไปพักแรมที่ไหน ร้อยเอ็ดบ่ เราเล่นร้อยเอ็ดใช่ไหมเนี่ย โอ้ นี่ครับ มื้อนี้ครับ มื้อเฮาเล่นอยู่ร้อยเอ็ดครับ เฮาได้พักแรมมื้อหนึ่งครับ ส่วนทีมงาน ส่วนนั้นเบื้องหลังเฮานะครับ ส่วนเวที ส่วนหยังนี่ คือเดินทางล่วงหน้าไปก่อนครับ ไปพักแรมที่งานร้อยเอ็ดครับ หน้างาน ส่วนบางส่วนกับรถบัสรถหยังเฮานี่ เขารถ คนรถหยังนี่เข้าโดมครับ เอาของไปเก็บบางส่วนนะครับเนาะ มื้อนี้เป็นวันพักผ่อนมื้อหนึ่ง ถือว่าชาร์จแบตไปในตัวครับ บัตรราคา 150 บาทได้ครับเมื่อคืนนี้ โอ้ ถือว่าโอเคเลยครับเมื่อคืนนี้ คน 180,000 ฝนฟ้าก็บ่ตกพี่น้อง อากาศดีดีเมื่อคืนนี้ก็ นะครับ ตอนเช้านี่ก็อากาศบรรยากาศดีดีพี่น้อง โคราชนี่ เย็นสบาย นี่ก็เก็บเป็นฮ้านมิกเลยครับบัดนี้ ทีมงานบางส่วนอย่างที่ว่าแหละครับ พักหน้างาน เยี่ยม สวัสดี เจ้าสิไปไสมื้อนี้ เจ้าสิไปไส บ่ เจ้าไปไสนี่ เขาจะไปหน้างานบ่ นี่ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เจ้าก็บ่ถามร้านค้าเบิ่งเนี่ย เจ้าขายนี่อยู่บ่ ซื้อจัก 20 บาทก็ได้ตัว เออ ก็แก้ขัดไปก่อนตัว เออ ก็แก้ขัดไปจัก 20 บาทตัว นาย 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 นายจะเอารถขึ้นเครื่องใช่ไหม โอ้ย จะเอารถขึ้นเครื่องใช่ไหมเนี่ยนาย รอขึ้นเครื่องใช่ไหม นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้า อากาศดีดี เจ๊กร เจ๊กร ไปไหนนี่ เข้างานหรือว่าเข้าบ้าน
ไปบ้านไปกู้มัน
ไปกู้มันก่อนเหรอ โอ้ย เงือดไหล เอา โอ้ เมื่อคืนนี่คนหลาย เมื่อคืนนี่คนหลายคักนะ เออ เมื่อคืนนี่อากาศบรรยากาศดีดี ฝนฟ้าก็บ่ตก คนก็หลาย ฮะ เนาะ ปิดวงคอยเป็นตัวนี้เนาะ ขอมื้อเดียวเนาะ คือสิ โอ้ เมื่อคืนนี่อากาศดีดี ฝนฟ้าก็มีดาว โอ้ย ขอทายอยู่เลย เดือนหงายอีก โอ้ย โอ้ย ขอซะเนาะ ขอปิดวงมื้อวันที่ 15 นี่ เด้อพี่น้อง วันที่ 15 ครับ อย่าลืมครับ ผู้ใดบ่สะดวกอะ ใจจริงก็อยากให้ไปหน้างานนั่นแหละ มันถึงความมันจึงบังเกิดขึ้นครับ ไผบ่สะดวกไปกับบัตรราคา 159 บาทพี่น้อง ออนไลน์ตัว งัวตัวหนึ่งทอง 10 เส้นตัว นี่ นายจะไปกู้มันนะครับ ฟ้าวไปกู้นะครับ ตอนนี้โลละ 3 บาทแล้วนะ <laughs> เอ้ย หลังจากห่างบ้านไปเป็นแรมปี เอาอีกบ่กี่มื้อดอก เจ็ด เอาอีก 8 มื้อ ฮอด 15 อันปิดฤดูกาล โอ้ สิพยายามใส่ ว้าย
ฝนมันตกนี่
โอ้ย อ่อนซ้อนผมมีไส้ให้ยามนี่เนาะ โอ้ นี่ครับ คัก เอา
<laughs>
นี่ครับ นี่ครับ
เออ พี่ นี่ สามพ่อเขาแล้ว ไปนอนถ่ายอยู่พุ่นละ
ไม่เอี่ยมที่พระเอกสาม พระเอกสาม
ทีมงานเฮากับทยอยกันไปหน้างานนะครับ ผู้เข้าบ้านก็มี เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ร้อยเอ็ดเนาะ หมอลำนี่ เขาว่าคนหน่อยคนหลาย เดี๋ยวเบิ่งขยะเอา นี่ครับ เบิ่งเอาโลด คนหน่อยคนหลายนะ เบิ่งเอา เบิ่งขยะครับ บัตรราคา 150 บาทได้เมื่อคืนนี้ อันนี้เก็บ อันนี้พากันเก็บอันงานมีครับ พี่น้องครับ สิคิดฮอดกันได้บัดนี้เนาะ มื้อหนึ่งนะมื้อนี้ บ่ได้ถ่ายบรรยากาศ ถ่ายหยังหน้างานหยังให้พี่น้องเบิ่ง บ่าวตุ้ยก็อาจสิเข้าโดมครับ บ่เข้าโดมก็อาจสิไปหน้างานนำเพิ่นครับ ถ้าเบิ่งครับ เนาะ จังได๋ก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งคือเก่าแหละ ใจจริงอยากเข้าโดมหมดแล้วครับ อยากไปถ่ายอันอัปเดตบ้านพักบ้านหยังให้พี่น้องเบิ่ง อยากไปอัปเดตบ้านพักบ้านหยังให้พี่น้องเบิ่งแล้ว พี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวตุ้ยด้วยครับเด้อ ให้ทะยานเข้าสู่ 80,000 ซับ แล้วก็มีหยังก็ติชมเข้ามาครับ ติเพื่อก่อบ่าวตุ้ยน้อมรับทุกคำติชมนะครับเนาะ เอาบัดนี้ อย่าลืมเด้อครับเด้อ อย่าลืมเด้อ ปิดฤดูกาลนี่ครับ วันที่ 15 นี่ สุดยอดแล้วครับ เวทีเครื่องเสียง แสงสีเสียงเนี่ย แต่ว่าอลังการเลยแล้ว ไผบ่ไปเนี่ยถือว่าพลาดเลยครับพี่น้อง เอ้า ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ